สวัสดีค่ะ คุณผู้หญิงไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามอายุของคุณนะคะ หาแฟนฝรั่งทางเว็บนะคะ นั่นคืออะไรออนไลน์ไงไม่ได้เจอตัวเป็นๆนะคะคำถามเห็นอยู่เรื่อยๆ แล้วจะใช้แอปไหนดีคะ เข้าเว็บไหนดีคะ ตอนนี้นะคะเป็นปีที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะ โดยเฉพาะ AI นะคะ AI เนี่ยทำอะไรได้บ้างโป๊ไม่รู้หรอกโป๊อะเห็นเท่าที่มีให้เห็นตามข่าวตามรีวิวต่างๆนะคะ ส่วนตัวโป๊เองเนี่ยโป๊ไม่ใช้ AI แบบที่ต้องเสียเงิน มี AI ให้ใช้ในโทรศัพท์มือถือและในอุปกรณ์ บางอุปกรณ์ที่ใช้มีเป็น AI เข้ามาอยู่ในตัวอุปกรณ์ก็ใช้เท่าที่ต้องใช้นะคะ อะไรที่ต้องเสียเงินโป๊ไม่ใช้นะคะ เกี่ยวข้องกับการหาแฟนฝรั่งยังไงหรอ คุณถามว่าแอปไหนดีเว็บไหนดี แล้วจะเจอสแกมเมอร์ไหมคะสแกมเมอร์เนี่ยมีอยู่ทั่วไปละค่ะ จะเป็นเว็บเป็นแอปไหนบอกไม่ได้เลยนะคะ ว่าจะเจอไหมคะ และจะเจอเยอะไหมเว็บไหนแอปไหนมีเยอะมีน้อยบอกไม่ได้เลยค่ะโบ๊ทแนะนำนะคะ คุณไปหารีวิวฝรั่งดูก่อนนะ ว่าฝรั่งที่เขารีวิวเอาไว้เนี่ยเขาบอกไว้ยังไงกันบ้างนะคะ มีทั้งข้อดีข้อเสีย แล้วคุณก็ตัดสินใจเอาเองว่าคุณจะใช้แอปนั้นๆ หรือเปล่า แอปที่คุณสนใจนั่นแหละ ยกตัวอย่างชื่อแอปที่โบ๊ทนึกได้นะคะ LUXY หลายคนบอกว่าเป็นแอปที่มีคนรวยๆเข้ามาเล่นโบ๊ทไปฟังรีวิวฝรั่งพูดเอาไว้ใน YouTube แล้วก็มีคนคอมเมนต์ในวิดีโอที่เขารีวิวไว้ เป็นแนวทางเดียวกันคือ ไม่เห็นจะมีใครที่เป็นคนรวยเลย เห็นแต่ fake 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 คือคนไม่จริงนะคะ สร้างข้อมูลขึ้นมาให้ดูดีเท่านั้น แล้วราคาที่เว็บคิดแพงด้วยนะคะ คุณจะลงทุนแพงน้อยแค่ไหนเรื่องของคุณเลยนะคะ คุณไปดูรีวิวแล้วตัดสินใจเอาเองจะดีไม่ดี เมื่อตัดสินใจไปแล้ว คุณก็จะรู้เองในเว็บว่าดีหรือไม่ดีนะคะ eHarmony โป๊ตเข้าไปดูรีวิวมานะคะ พี่คนหนึ่งที่โอ๊ตอะช่วยเขาดูเราคุยกันอยู่เรื่อยๆนะคะโอ๊ตก็บอกเขาว่าพี่โอ๊ตไปเจอรีวิวมาไม่ค่อยดี เราติดต่อแบบนี้แบบนี้กันดีกว่า ตอนที่แนะนำให้พี่เขาใช้เนี่ยไม่ได้ดูรีวิวปัจจุบันอัปเดตไง โอ๊ตเคยเห็น eHarmony ในทีวีของอเมริกา โอ๊ตก็แนะนำพี่เขาไป ครั้งแรกเลยเราจะไม่ใช้ eHarmony กัน เราจะใช้ match.com ปรากฏว่ามีปัญหาทางประเทศไทย พี่เขาอยู่ไทยโอ๊ตอยู่อเมริกา โอ๊ตลงทะเบียนทางฝั่งโอ๊ตได้ ของพี่เขาติดปัญหา ลองอยู่หลายครั้ง สรุปคืองั้นไม่เอาละกันเว็บนี้เอา eHarmony นะคะแล้วก็เกิดปัญหาไหม ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็เข้าไปเล่นไปใช้ปกติ มีคนเข้ามาคุยอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ ไม่ได้มีการพูดคุยต่อเนื่องกันทุกวันวันเว้นวันบางคน 2-3 วันมาทีข้อความแชทสั้นๆอย่างเงี้ยตัวโอ๊ตเองนะคะรู้สึกหงุดหงิดเพราะถ้าเป็นโอ๊ตโอ๊ตจะเลือกคุยกับคนที่คุยกับโอ๊ตได้ต่อเนื่องใครที่นานๆมาโอ๊ตไม่คุยด้วยหรอกแล้วก็ไปหารีวิวซะเลยนะคะว่าปีเนี้ยรีวิวเป็นยังไงตอนนี้นะคะปี 2025 เจอรีวิวไม่ดีเยอะนะคะเราก็ต้องคิดถึงฝั่งผู้ใช้กับฝั่งเจ้าของเว็บทั้งสองฝั่งผู้ใช้เนี่ยเขาเข้าไปใช้แล้วเขาก็ไม่เจอคนที่เขาพอใจ ก็อยากจะได้เงินคืนเขาก็ติดต่อไปทางเว็บบอกว่าให้เงินคืนไม่ได้เพราะอยู่ได้ซื้อแพ็กเกจแล้วอยู่ต้องจ่ายให้ครบตามจำนวนระยะเวลาแพ็กเกจไม่ใช่ว่าคุณอยากจะเลิกนะตอนนี้แล้วคุณจะยกเลิกเลยถ้าคุณจะยกเลิกเลยคุณต้องจ่ายให้ครบแพ็กเกจที่คุณเลือกก่อนก็ต้องนึกถึงทั้งสองฝ่ายแหละเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยนะโบดอะเตือนพี่คนที่ใช้เนี่ยแล้วว่าเมื่อเราเลือกไปแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ได้ใช้ต่อตามระยะเวลาที่เราเลือกแล้วเราจะไปขอถอนเงินออกเนี่ยทางเว็บเขาไม่น่าจะให้ดีๆหรอกเพราะเราเลือกไปแล้วแล้วราคาที่เราเลือกก็ไม่ได้แพงสุดเป็นราคาถูกสุดไงเราถึงเลือกอันนี้ก็เป็นแต่ละคนคิดกันเอาเองตัดสินใจเองว่าจะทำยังไงถ้าคุณไม่อยากใช้นะคะในส่วนของเว็บพอโอ๊ตเจอรีวิวที่ไม่ดีแบบนี้โอ๊ตก็คิดและต้องเปลี่ยนวิธีในการติดต่อกับผู้ชายทำยังไงให้วิดีโอให้เร็วที่สุดจะได้เห็นก่อนไงว่าเป็นคนจริงๆไหมหรือเป็น AI แล้วก็บอกไม่ได้ด้วยว่าจะเป็น AI มาซ้อน AI หรือเปล่าต้องใช้เวลาวิดีโอคอลกันบ่อยๆต่างๆสถานที่ไม่ใช่เฉพาะตอนเขาอยู่บ้านตอนเขาอยู่ข้างนอกจะเกิดขึ้นไหมเหตุการณ์นั้นก็อยู่ที่การพูดคุยว่าผู้ชายเขาวิดีโอคอลแล้วเขาอยากรู้จักเราต่อไหมแล้วเราก็พูดคุยแล้วเราก็นัดวิดีโอคอลกันได้ไหมอันนั้นขั้นตอนที่จะเกิดขึ้นนะคะรีวิวที่มีอยู่เยอะๆเนี่ยใช้เป็นประโยชน์ก่อนตัดสินใจว่าจะใช้แอปไหนนะคะถามว่าแอปไหนดีแอปไหนไม่ดีบอกยากเลยเพราะไม่มีประสบการณ์ในการใช้แล้วไปฟังคนไทยพูดเนี่ยเขาก็มีทั้งคนที่ฉันก็เจอแฟนฉันจากแอปนี้แหละบางคนก็บอกไม่เห็นจะเจอเลยเจอแต่คนไม่ดีนะคะฟังความคิดเห็นผู้คนที่มีประสบการณ์แบบไหนคุณก็จะได้คำตอบแบบนั้นแหละดีและไม่ดีนะคะคุณฟังคุณดูแล้วคุณก็ตัดสินใจเอาเองฟังทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติคนต่างชาติเขาก็จะใช้แอปต่างชาติอยู่แล้วเขาไม่ใช้แอปไทยหรอกคนไทยเนี่ยก็จะใช้แอปไทยแอปต่างชาติคุณก็ไปฟังดูจากคนไทยที่มีประสบการณ์เคยใช้บ้างแล้วในแอปต่างชาติเนี่ยก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษคนที่ใช้ก็มีทั้งภาษาอังกฤษที่รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเก่งเลยก็แตกต่างกันไปนะคะระวังกันให้ดีดูรีวิวให้พอใจและตัดสินใจเอาเองว่าจะใช้แอปไหนแล้วก็วิดีโอให้เร็วๆนะคะใครที่ไม่วิดีโอคอลก่อนเนี่ยแนะนำว่าอย่าคุยนานเพราะคุณจะเสียความรู้สึกเวลาแชทกันนานๆเนี่ยนะเราก็จะรู้สึกดีกับคนที่แชทกับเราดีๆเนี่ยแหละระยะเวลาล่วงเลยผ่านไปคุณอาจจะแชทกับ AI โดยที่คุณไม่รู้ไง รูปภาพที่เขาใส่เอาไว้ให้ อาจจะไม่ใช่คนที่คุณกำลังแชทอยู่ก็ได้ คนที่กำลังแชทอยู่เป็นคนที่ไม่ใช่ในรูปภาพไปเอาเข้าภาพใครมาใส่ให้ดูก็ไม่รู้ นี่คือทำไมถึงต้องให้วิดีโอก่อน ชวนเองเลยค่ะ ถ้าเขาไม่ชวนชวนเองเลย ถ้าเขาไม่ยอมวิดีโอให้คุณดู เขาให้เหตุผลว่าฉันอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้ก่อนถึงจะวิดีโอ คุณก็บอกไปว่าฉันไม่อยากจะเริ่มคุย ถ้าฉันยังไม่เห็นตัวจริงๆว่าคุณเป็นคนจริงๆ พูดตรงๆไปเลยค่ะ ไม่ใช่ AI หรือคนอื่นที่ไม่ใช่คนในรูปภาพ ฉันก็ไม่อยากคุย เมื่อเขาตกลงวิดีโอ คุณจะได้เห็นในว่าเป็นตัวจริงหรือเป็นวิดีโอ ถ้าเป็นตัวจริงแล้วเป็น AI หรือเปล่า ตรงนี้ตอบยากเลยคุณ เพราะอะไรโป๊ดเพิ่งไปดูข่าวมา AI เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ด้วย โดยที่คนใส่เสื้อผ้าอยู่ก็ทำให้ไม่มีเสื้อผ้าก็ได้ แล้วก็มีแค่เป็นเสื้อตัวเล็กๆสายเดี่ยวปิดเฉยๆอย่างนี้ก็ได้ก็เห็นเนื้อจากเสื้อเปลี่ยนเป็นเนื้ออย่างเงี้ย แล้วก็เปลี่ยนจากในเกมทีวีไงเกมโชว์อะจากหน้าคนจริงคนหนึ่งเปลี่ยนเป็นหน้าคนอื่นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เห็นไหมว่าน่ากลัวแค่ไหน ระวังให้ดีให้มากที่สุด อะไรที่เราทำได้ก่อนเบื้องต้นทำก่อนนะคะ อะไรที่เราทำแล้วจะเสียเวลาอย่าทำนะคะ พิจารณากันเอาเองนะคะ มาบอกให้ฟังและให้ได้ฉุกคิด ใครที่ไม่ได้คิดฟังแล้วได้ฉุกคิดขึ้น ดีใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ